ฮัลโหล วันนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เรากำลังจะไปให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไปหาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะไปสตูลแล้วก็ไปทะเล Koh Lipe คนนี้ชื่อชมพู่นะคะ เดี๋ยวแท็ก ไอ จี ไว้เลยตริงอีกวาง อีเหี้ยแพท โอ้ย ดูดเสียงนิดนึง เดือนนะคะ พี่มอส
สะใภ้เกาหลี
อันนี้นะคะสะใภ้ไต้หวันคนใหม่คนต่อไป ตอนนี้พวกเราอยู่ไหนกันคะ หาดใหญ่ โอเค ตอนนี้เรามากับเอ่อ Lipe Lover นะคะ เดี๋ยวขึ้นไอ้นี่มาให้ Facebook นะคะ ว่าเป็นการติดต่อท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันที่สตูล ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว เราไม่ควรมาเรือช่วงมรสุม ได้เรียนรู้แล้วนะ ถึงแล้วนะคะ Koh Lipe ข้อห้ามของการมาทะเลนะคะ คือห้ามมาหน้ามรสุม low season อะไรเงี้ย ก็ไม่ควรมาถ้าสมมติว่าร่างกายไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ามันจะคลื่นสูงมาก แบบภาพบรรยากาศที่ชมไปก่อนหน้านี้นะคะ คือตายไปประมาณสามศพบอกเลย แต่เราสองคนเป็นผู้ชนะนะกวาง
ใช่ เราเป็นผู้ชนะ
เราไม่อ้วกนะคะ เราเราเป็นคนเก่งอะค่ะ
อ่า พับผ้าค่ะ
เออ
เราเป็นคนพับผ้าตอนเปียก
ไม่มีอ้วกมีแต่โอ้โห เต้นตามเพลงอะนะคะ ถึงแล้วนะคะที่พัก Zodiac Resort นะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วเอาไปกินข้าวกันอีกเฮ้ยใครอะคะ ใครอะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเดินมาสิคะอันนี้ก็อยู่ที่พักเนาะชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะที่พัก
โซเดียก
เออ เอาแล้วนะคะ ปฏิบัติการ สวยมาก มาสรุปการเดินทางกันสักนิดหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเรามาที่ Koh Lipe นะคะ นี่เห็นเปล่า การเดินทางก็จะประมาณว่าก็คือต้องนั่งเครื่องบินนะคะ มาลงที่สนามบินหาดใหญ่ แล้วก็จะต้องนั่งรถตู้นะคะ หรือว่าเหมาเรือเหมาเหมารถอะไรก็ได้เนาะ มาที่สตูล มาที่ตรงท่าเรือปากปลานะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นเรือ แล้วก็ต่อมา ที่ Koh Lipe แห่งนี้ แต่ขอแนะนำว่าไม่ให้มา low season ช่วง ช่วงมรสุมอย่างเงี้ยฝนตกอ่ะ คืออ้วกอ่ะ เป็นเวลา photo ของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันว่าเป็นไงงามแค่ไหน
พันเก้าสี่สิบบาท
อะไร แต่ถือว่าทะเลที่นี่สวยสวย ถ้าที่พักเราก็ไปนอนพักแล้วก็เดี๋ยวไปตอนเย็นไปเจอกันที่ Walking Street เลยนะคะ ขณะนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะทุกคน หนึ่งทุ่มกว่า ก็หลังจากนั้นทุกคนก็ตื่นกันแล้วนะคะ หลังจากถ่ายรูปกันสองสามรูปแล้วกลับเข้าไปนอน แล้วก็ไปนอนยาวเลย เดี๋ยวเราจะไป Walking Street กัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้นะคะ เป็นวิธีการเดินทางไป จากที่พักไป Walking Street นะคะกับเพื่อนๆ
กาซามิดา
ก็คือเพื่อนๆก็ชุดเต็มตลอด <laughs> ไม่เคยมีชุดเบา
บ้า นี่คือชุดแบบที่ใส่อยู่บ้านนะรถเนี่ย
มันจะต้องเดินจากหาดตรงนี้ไปอีกหาดหนึ่งนะคะ ค่อนข้างมืดนิดนึง แต่ก็เดินได้
หมูที่นี่เขานอนเร็วอะ ก็เราก็นอน
มันปิดอ่ะ
ไม่ไม่เรานอนสองสองกันตลอดใช่ไหมทุกที่พัก เออ
ใช่
เออ ถ้าถ้าตังกระเป๋ากระเป๋ามัน ซื้อของสงสาร
เราก็คงไม่ได้ทำอะไรหาอะไรกินแถวเนี้ยนะคะ Morning Morning จ้า
เอ้ย
เพื่อนสองคน เช้านี้บรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ พร้อมไปไหนนะ ไปดำน้ำ <laughs> แล้วขนของแล้วก็เตรียมย้ายโรงแรมด้วย เราจะพักคืนที่สองที่บ้านนายางนะคะ
วันนี้เรากำลังจะไปดำน้ำนะคะ
เตรียมตัวขึ้นเรือนะคะ ไปค่ะ กำลังจะเปลี่ยนเกาะกันนะคะ สภาพแต่ละคนคือไม่ไหวอะ ไม่ไหวแล้วค่ะเมาเรือ ตอนนี้จะตายแล้วนะคะ เหนื่อยมาก แต่ว่าลูกน้ำสวยมากเลย นี่นะคะ เป็นอภิสิทธิ์พิเศษนะคะ
พิเศษมาก
<laughs> จากกรมอุทยานสัตว์ป่า ที่อุตส่าห์ไปส่งเรานะคะ
เอาแรด เอาแรดเอาแรดไปปล่อย
เอาแรดไปปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ ให้กินข้าวเที่ยงนะคะ เขาก็จะเตรียมมาให้เราเลยเป็นผัดกะเพราใส่กล่อง เหนื่อยกันมากไหมคะ สีหน้าแต่ละคนคือไม่สู้ดี เพื่อนไม่มากินข้าวดู มัวแต่ดำน้ำ ไม่ไหวแล้ว
กำลังไป
วันยาวิลล่าค่ะ
การ
เดินทางถึงที่พักใหม่แล้วนะคะ ชื่อวันยาวิลล่านะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเช็คอิน มีฟิตเนสด้วย
โอ้ยมีฟิตเนสด้วยอ่ะ อีผู้กูจะมาวิ่ง
เหนื่อยไหมคะ
ครั้งหน้า ไม่เหนื่อยค่ะ ชิลมาก
โอ้โหหลับหลับตลอดทางนะคนนี้ เหนื่อยมาก หลังจากเล่นน้ำเสร็จเราก็มาอยู่ที่วิลล่าบรรยานะคะ ไปเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องพักกันค่ะ บรรยากาศที่พักนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าของเราพักเป็นแบบเอ่อซีวิวแต่ว่าเห็นแบบแบบเนี้ย ประมาณนี้ สงบมากเนาะ อันนี้เป็นเป็นเป็นที่พักที่แบบเป็น beachfront ด้านหน้า ของเราเป็นแบบ sea view เฉยๆ คลื่นแรงมากอะทุกคน ตอนนี้นะคะหน้าโทรมไม่ไหวแล้ว เรากำลังมาว่ายน้ำกัน
หายเมื่อวานไม่ได้อ่ะ
กำลังรอเอ่อค็อกเทลกันอยู่
พวกมากินค็อกเทล พวกกูสั่ง
สั่งดิ
มาเร็ว
หลังจากเสร็จจากกิจกรรมนะคะ เพื่อนก็ใช้ชีวิต slow life เหนื่อยมาก ก็เดี๋ยวอีกสักพักเลยก็จะไปกินข้าว
มีร้านกูมา
บรรยารีสอร์ท
อ่ะเลือกเลือกเลือก
ตอนนี้นะคะ มากินข้าวที่บรรยารีสอร์ทนะคะ
ไม่ได้เอาแว่นมาว่ะ ปวดแขน
สภาพแต่ละคนนะคะ โอ๊ยเจ็บแล้ว บรรยากาศ
แล้วนี่แจ็คอะ เอ้ามึงจะเห็นไอ้แค่ได้ไง
จะกินข้าวเสร็จนะคะ เพื่อนมาหาหอย
กวางไปหาหอยน้อยมาอย่าแต่กวาง
<laughs>
อุ้ยกวางทำลายล้างมากเลยอ่ะ คนอ้วนอ่ะกวาง หาหอยน้อยแล้ว
สวยมาก ถ่ายรูปสวยมาก ตอนนี้สาวๆก็มาถ่ายรูปนะคะ สุดท้ายและท้ายสุด
เสื้อซื้อมา
Koh Lipe ค่ะ Koh Lipe
โห
จากกลับมาจากเสาเอทะเลแล้วนะคะ เพื่อนก็มาถ่ายรูปกันอีกแล้ว ไม่หยุดไม่หย่อน วันสุดท้ายแล้วค่ะ สนุกมากกับทริป Koh Lipe นะคะ มา low season ก็ดีเหมือนกันคนไม่เยอะ แต่มีเพื่อนนี่แหละเยอะ เยอะทุกเรื่อง
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เพื่อนๆหันมา bye bye ให้หน่อยได้ปะ bye bye จบคลิปอ่ะ หันมา say hi เอางานมา say hi กูหน่อย ไอ้สองตัวนี้ คลิปกูจะรอดไหมเนี่ย